ค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมืองคอกกบของพ่อเนาะค่ะ อันนี้ลืมแนะนำพี่น้องจักหน่อย ต้นพันธุ์ศาสตร์เนาะค่ะ พี่น้องพันธุ์ศาสตร์สมัยเก่าเฮาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแม่ค่ะ พี่น้อง ก็ได้น่าจะประมาณ ห้าร้อยกว่าปีแล้วค่ะ กอดกับบ่หุ่มเลยค่ะ พี่น้องผู้น่ะมีโชคมีลาภพร้อมเด้ผู้ใดอยากมากราบมาไหว้ก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮา ไปเมือง บ่อกบของพ่อนะคะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเถียงหน้าหน่อยแล้วอีกหลังหนึ่ง นะคะต่อจากเถียงหน้าหน่อยเมื่อกี้เราก็เฮ็ดไว้ค่ะตอนรับพี่รับน้องเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ก็ อันนี้ก็ผลไม้ธรรมชาติ หมากเสาวรสก็กินได้คือกัน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมา คุยกับพ่อเมือง ว่าพ่อเลี้ยงกบพ่อไปรับมาจากไสจังใดเนาะค่ะเนาะ
อ่าสวัสดีครับ อ่า พี่น้อง ที่ติดตามทั้งนี้เนาะทั้งเฟซ ทั้งไลน์ อันนี้ก็มาเขาก็มาเลี้ยงนี่แหละครับ เกษียณมากก็เลยมาเฮ็ดกิจการอยู่หัวอยู่สวน
อืม
อ่า ก็มาพึ่งมาทำได้ที่หาปี อ่า ก็เลยความคิดว่าที่มา เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ตะกี้ก็มีเป็ด อืม ก็เลยมาขยายออกไปหลายๆอย่างอืม มาแบบมี ร่มรื่นอยู่หัวอยู่สวนอ่า ก็เลยมาคิดจะเฮ็ดกบน้ำเพราะได้อยู่ได้กินเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรอบเก้าเพิ่นให้ผ้าเฮ็ด ผ้าต่างมา อ่ามันก็ได้อยู่ได้กิน อ่าอยากปลาก็ได้ปลาอยากกบก็ได้กบอยากไก่ก็ได้ไก่เออ อ่าเอาก็บ่ใครได้ซื้อ มันเป็นความคิดของรอบเก่าเพิ่นผ้าเฮ็ดผ้าทำมากเลยได้การกุศลได้บุญจากเพิ่นมาความคิดจากเพิ่น อ่า เอามาเบิ่งไอ้กบกับหกก็เลี้ยงมาได้ อ่า อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
เดี๋ยวให้พ่อเราเปิดคอกกบเราให้เมืองเนาะค่ะ
อืม
พี่น้อง อันนี้พ่อเราจะเฮ็ดคอกคอกร่วมกันก่อนเนาะ
อืม
คอกร่วมกันก่อนว่ากบเราใหญ่ส่ำใดพ่อไปเอามาจากจากมือแล้วพ่อจากอาทิตย์แล้ว
อ่า เนี่ย เอามาได้นี่เนี่ยเขาที่อ่าวันเสาร์นี่อาทิตย์ที่สอง
วันเสาร์อาทิตย์ที่สองนะคะพี่น้อง
อืม
นี่เราใส่เป็นอ่าง
อืม
อ่างปูน
ไปเป็นอ่างปูนเขามา อ่างนี่ก็บรรจุได้ อ่าแล้วแต่สิลงครับอันนี้ลงได้สองร้อยตัว กบดุนเนี่ย ไปซื้อเพิ่นมาจากที่เพิ่นเพาะพันธุ์มา เพิ่นเลี้ยงขายอยู่ทั้งน้ำพองพุ่นล่ะครับ
ปาดมีแต่ตัวใหญ่
อืม ต่อไปที่ขยายของเจ้าของเองนี่ได้มาแล้วอืม ก็
ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง กบ
กบจะ สองอาทิตย์ครับ กะว่าเดือนหนึ่งก็คงสิ เดือนกว่าๆก็คงสิได้ ขายได้จำหน่ายพ่อแม่พี่น้องเฮาได้นั่น
อันนี้ขยายออกไปนี่ดิ
อันนี้คือขยายจากตัวนี้ออกมาใส่เป็นกบคอนโด อืม เลี้ยงเป็นกบคอนโดไว้ เรียกตัวใหญ่ๆ อ่าตัวไหนใหญ่ก็เอาขยายออกมาเพื่อว่าบ่ให้มันกัดกันกินกัน แล้วก็มาแยกออกมาเป็น ใส่ยางรถนะครับยางรถที่ เอ่อของเฮาที่มันเอ่อเฮาทายออก จะเอาไปทิม เฮาก็เอามาเฮ็ดตั้งไว้ อ่า ก็เอากบลงไปทั้งใน เอาไว้ก็เอาน้ำเอาหัวอาหารน้ำมันก็จะอยู่ในร่องของของยางรถ อืม อัน กบมันก็จะอาศัยอยู่ทั้งในนี่แหละครับแต่ว่าเฮาเลือกจากกบตัวใหญ่ อยู่อ่างขุ่นออกมาไว้นี่
ส่วนใหญ่เขาเอาน้ำหยังพ่อน้ำ
น้ำ
น้ำ
น้ำส่วนมากให้เอาน้ำฝน กบมันที่ชอบน้ำฝนจากธรรมชาติผู้ว่ามีน้ำฝนก็เอาน้ำบาดาล
อืม อืม
อ่าแต่น้ำฝนที่โตไว้ใหญ่ไว้ก็น้ำบาดาล อันนี้ก็เพิ่งขยายออกมาก็ยังบ่ทันได้แล้วปานใด รอให้กบตัวพวกนั้นให้มันใหญ่จักหน่อยก็สิได้ขยาย อ่า
อืม
มันก็อยู่คนละฝั่งกบอยู่ฝั่งนี่ ปลาก็อยู่โซนทั้งนั้นไก่ ปลาอันนี้ก็คือดอกกระเจียว อืม อันนี้ อันนี้ก็ปลูกนั่น คือบ่ต้องไปเก็บอยู่โคก เขาก็เอาดอกกระเจียวเอามาปลูกไว้ย่ามมันก็เก็บเอาอยู่นี่ล่ะอันนี้ก็บอกมัดขา อืม มัดขาย่ามนั้นเขาก็ได้อยู่ได้กิน ด้านพุ่นก็เป็นบักฮุง อ่า แล้วก็มีปลูกมันหน่อย อ่าต้นบัก หลายๆอย่างบักพริกมือนี่เขาก็ปลูกแซมไว้อืมอยู่หน้าบ้านหน้าไอ้ ตลาดก็มี เออต่อมาก็แม่นผักหวาน
เดี๋ยวให้พ่อเราพาเดินชม
อืมต้อง
เมืองฟังทางนี้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าปอบ่ทันได้เดินไปมันกว้าง
ต้องปลูกหลายๆอย่าง อืม อันนี้เขาก็มา เฮ็ดเป็นโซนของมันคือผักหวาน
เราก็สิมีปลูกผักหวานพร้อมเป็นโซนของผักหวาน
เขาก็เฮ็ดผักหวานไว้ อืมนี่ก็คือต้นผักหวานเนี่ย เนี่ย
ผักหวานบ้าน
ผักหวาน
แม่นบ่คะ
บ้านเฮาผักหวานอันนี้ละที่เฮาไปเก็บกิโลละสองสามร้อยนี่ละครับแม่นปลาผักหวาน อืม อันนี้คือต้นของผักหวาน
ยามเห็ดออกก็มากินอยู่นี่ติพ่อเก็บอยู่นี่
อืม เห็ดก็เห็ดก็เก็บอยู่นี่เพราะว่าใบไม้ใบหยังมันโลนลงมาเฮาเป็นเก็บ
อืม
ส่วนมากมันจะออกเป็น เห็ดบวบ เห็ดบวบโคน
อืม
อันนี้ก็บักเมาต้นบักเมาใหญ่
ปาดเห็ดปวกโคน
เนี่ย กำลังสิได้ผล เดี๋ยวนี้ได้กินแล้วคือบักฮุงกับหน่อไม้ อืม เอาก็เฮ็ดแจมๆกันไปบักกอกเขาก็บ่ต้องซื้อ ทิ้งไว้ อืม บักม่วงก็ลก อืม อันนี้ของต้นผักหวาน พวกยานางของเฮาก็มีเต็มที่เต็มแดนว่าได้ปลูกมันเกิดเอง ยานาง อืม นี่ที่เก็บน้ำฝนไว้อ่า อันนั้นก็ที่เก็บน้ำบาดาล เป็นถัง เราต้องเอาแนว ของที่มันมีอันเอามาใส่ประโยชน์ อืม นี่เขาก็ปลูกมีหน่อไม้แล้วก็มีผักขา แนวมันแจงใส่กันมีตะไคร้ผักขา ต้นบักมี่บักม่วงมันมีเมดบักข้าวข้าวน้ำหอม อืม บักขามเนี่ย ปลูกต้นมากเป็นบักขามส้ม อ่าปลูกเป็นบักขามส้มเนี่ย เพราะว่าบักขามส้มมันแพงซุมื้อนี่อืมบักขามหวานมันบ่แพง มีหลายอย่าง ต้นนี้ก็ต้นดอกอัญชัน
โอ้บักม่วงมีสวนสุอย่าง
เป็นบานเป็นยา เสริมด้วยตะไคร้
ว่าแต่เฮาอยากกินอันใดเฮาเข้ามาบ้านสวนพ่อได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง
เกียบ คือของเฮาที่บ่ได้ซื้อ ได้ซื้อแต่แนวเฮาเฮ็ดบ่เป็น
เราพาพี่พาน้องเฮาเดินชม
อ่ามา
อีกรอบหนึ่ง
เอามาเบิ่งนี่ก็ต้นบักข้อ ก็อันนี้ ไผ่หวานเด้อนี่ อันนี้คือไผ่
โอ้หน่อไม้ไผ่หวาน
อันนี้ไผ่หวานมันสิบ่ขม
พี่น้อง
หักกินนี่มันสิ บ่มีรสขมจักคำเลยนี่ เลยอนุรักษ์ไว้ไผ่หวานเขาเอิ้นไผ่หวาน อันนี้ก็ข้าวน้ำหอม เขาก็เสริมปลูกเนี่ย หอมเขาก็มาเสริมตอนนี้กำลังลงคาไง ปลูกคาไงไว้ อ่า
โอ้มีหอดคาใหญ่
ต้นบัก คาไงเป็นแถวเขาปลูกไว้อันนี้ก็ เป็นบักไอ้ อือบ้านเฮาบักฟักทอง นะมันก็เริ่มเขาก็เป็นหน่วยได้ เริ่มเป็นหน่วยมาแล้วเนี่ย บักอือกำลังได้ผลได้อย่างเป็นดอก เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเด้อครับเด้อ อันนี้ว่าได้เล่นวานเล่นยามันก็จังซี่ล่ะบ่ต้องเล่นวานเฮาเฮ็ดปลูกกิน บักทั่วมื้อเนี่ย เฮาก็กินแบบ ของธรรมชาติบ่ต้องไปเล่นยาเป็นนั่นคือเพิ่นสารเคมีสิบ่ให้มีอยู่ในสวนนี่ อ่า สิบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ฉีดวานฉีดยาเฮาจีปลูกกินเองมันก็เปิดของมันอันนี้ก็เป็นขิงใส่หน่อไม้ ใส่ซุปหน่อไม้
โอ้ ขิงใส่ซุปหน่อไม้มีเบิดสวนสุอย่างเด้พี่น้องเข้ามาในนี่
อ่า อันนี้ก็บักทั่วเนี่ยปลอดสาร
ป้าบักทั่วปลอดสาร
อ่าเฮาปลูกกิน อันนี้ก็คือบัก ผมใหญ่ อืม
มีสวนสุยางเด้อค่ะพี่น้องเขามาในบ้านสวนเฮานี่
หน่อไม้เฮาก็มีบักเขียบ อืม แต่ว่าเฮาบ่ปลูกอย่างเดียวเฮาปลูกผสมผสาน
เป็นเกษตรผสมผสานเด้อค่ะพี่น้อง
เออ อันนี้บักนาวนี่กำลังสิเริ่มล้นไหล มีกล้วยมีบักเขียบมี เอ่อบักขามสม
อันนี้ต้นบักลิ้นฟ้าแม่นบ่พ่อ
อันนี้ต้นบักลิ้นฟ้าอ่ากำลัง
นี่ต้นบักลิ้นฟ้าพี่น้อง
ได้ผลแล้ว บักลิ้นฟ้าบักนาว
ลิ้นฟ้าบักนาวใหญ่บ้านเฮา
ปลูกแซมกัน
เป็นเกษตรผสมผสาน
อืม อันนี้หมดทุกอย่าง เนี่ยบักนาวก็มี แล้วหน่วยรุ่นบาล่อมบาเลอ ล้น บักนาวใหญ่ อืมบักนาว นั่นจังได้น้ำไหล แล้วก็ต้นเจี๊ยบ ลิ้นฟ้าอันนี้ กล้วย งวง อันนี้ก็ผักติ้วนะครับเนี่ย ผักติ้วก็
ผักติ๋วเด้อค่ะพี่น้อง
ปลูก
ผักติ๋วบ้านเฮา
อ่าผักติ้วบ้านเฮาเวลา มันไม่เอาไปใส่ต้มปูต้มปลา ข้างในเนี่ยก็มี
เอาเข้าสวนนี่อีกบาทนี่
แยกแยกกันเป็นสวนเกษต
เราเฮ็ดแยกกันเป็นสวนเกษตรแต่ว่าปลูกปลูกเป็นผสมผสานสุยอันสุยอย่าง
รต้นบักเขีย อ่า
นี่ค่ะ บักเขียก็มี
อันนี้ก็ เก็บยอดไปใส่ต้ม ปลาได้เด้อนี่ กระเจี๊ยบเขาเรียกว่ากระเจี๊ยบแดง เออถ้าเป็นหน่วยก็เป็นหน่วยสีแดง แต่ว่าถ้าเฮาบ่ทันได้หน่วยเฮาเอายอดมันไปใส่ต้มปลากระสมดีดี อันนี้ก็เป็นไผ่ ไผ่บ่ย่านแล้ง
ไผ่บ่ย่านแล้ง
พวกมัน บ่มีย่านแล้งมันสิแล้งบันไดก็เกิด
เคยเห็นบ่ค่ะพี่น้องไผ่บ่ย่านแล้ง
เอางั้นก็
มันสีแดงก็มีนอ
เริ่มเป็นนอเป็นเป็นลำ มันก็ไผ่บ่ย่านแล้ง อันนี้กล้วยหอมเขี้ยใหญ่
ต้นกล้วยหอมเขี้ยใหญ่โอ้กำลังงาม
กำลังงามกำลังสิได้ผล
นะคะ
ว่าเพื่อนเอามา ให้ปลูกก็ปลูกให้หมูให้พวกไปน้ำหักฝากไว้ ปลูก บักพริกก็ ฝนตกครึ้มก็เลยตายไปแน่แล้วบักพริกอ่ะ เอากี่ตูเล่าก็ไปเหมือดมันฝนครึ้มพวด เฮ็ดผสมผสานกันไป เออพ่อแม่พี่น้องผู้ใดต้องการอยากมาชมมานั่นก็มาที่บ้านสวน อ่าหลบมาไทยทองหลางเด้ออ่า อยู่ อำเภอน้ำพองขอนแก่นนี่แหละอืม จังไดก็ ติดตามติดชม กด กระดิ่งให้แน่ล่ะอ่ากดติดตามให้หลายๆแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าก็ได้
ค่ะ บ้านแสนต่อดิพ่อ
บ้านแสนต่อตำบลบ้านบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น อามาในช่วงนี้สิได้กินหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยเพียหน่อไม้กำลัง ออก จากมาก็เป็นลำแล้วเอาแค่นี้ก็ ยุติไว้เพียงซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องกดติดตามตอนต่อไป
ค่ะ
สวัสดีครับ